สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Rebirth ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึงตัวของน้องจูริกันนะครับ วันนี้ผมได้รับคำถามจากทางบ้านมาว่าพี่ครับตัวละครอย่างจูริเนี่ยอดีต เจ็ด เค เนี่ยมันทำของยังไงนะครับ ส่วนตัวผมเองมีน้องนะครับ อันนี้บอกก่อนว่ามีน้องแล้วก็รักน้องมากนะครับผมแล้วก็ของที่ผมอยากได้มากๆแล้วกันนะครับ ว่าแบบอยากให้มันเป็นแบบไหนแบบไหนถึงเก่งในมุมมองส่วนตัวนะครับ ที่แบบเล่น Arena มาแบบเยอะๆนะครับ เพราะว่าโดนตบหนักมากนะผมอ่ะตัวเนี้ยตัวละครอย่างจูรินะครับผมผมว่าเชื่อเชื่อเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีกันนะครับ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนี่เลยครับผมร้านเติมเกมโนหนึ่งของเราครับ ใครที่สนใจนะผมเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเอง OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับไป โอเค มาเริ่มกันนะครับผมตัวละครจูริเนี่ยเราอธิบาย skill คร่าวๆก่อนเนาะ skill พื้นฐานของน้องเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีศัตรูถึงสองตัว ซึ่งการโจมตีเนี่ยครับจะแรงตามพลังเวทของน้องนะครับก็ยิงง่ายๆก็คือพลังเวทเยอะก็ยิ่งตีเจ็บแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แรงเวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนนะต่อไปครับ skill ที่หนึ่งของน้องครับ skill ที่หนึ่งของน้องเป็นการตีหมู่ครับแล้วก็เกาะแตกสอง turn นะครับผมซึ่งไอการเอ้ยเกาะแตกสาม turn นะครับซึ่งไอการเกาะแตกสาม turn นะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะตีหมู่เกาะแตกได้แล้วก็ตีแรงตามพลังเวทด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทีนี้ไคลแม็กของน้องก็คือ skill เอ่อ skill ที่สองนะครับ skill ที่สองของน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยแล้วก็มีโอกาสแปะในเรื่องของดับศูนย์เนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ากิน skill เต็มโอกาสจะกลายเป็น เจ็ดสิบ นะครับซึ่งแปะดับศูนย์เนี่ยถึงสอง turn ด้วยกันนะครับดับศูนย์คืออะไร ดับศูนย์ก็คือถ้าในกรณีที่ศัตรูเนี่ยมีสถานะดับศูนย์อยู่นะครับอ่าศัตรูจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ไม่สามารถแสดงในเรื่องของอมตะได้ไม่แสดงในเรื่องของผลเด็ดเดี่ยวได้นะครับผมก็คือคารุระตายแคโอตายคือตุยไปเลยแหวนก็ตุยด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยดับศูนย์จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โอ พี ในเรื่องของเอ่อ พี วี พี มากๆครับแล้วก็หอคอยน้องก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับดังนั้นเราบอกก่อนเลยว่าใครที่มีตัวละครอย่างจูริคุณได้ตัว tier เอส เอส ของแบบเอ่อ พี วี พี เลยนั่นเองครับผมให้แบบ God tier เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเก่งมากนะผมอ่ะต่อไปครับ Passive Skill Passive ตัวของน้องเองเนี่ยจะเป็นการตีขนาบนะครับก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆกับว่าเวลาที่เพื่อนมันตีใครเนี่ยมันก็จะออกไปตีด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับอ่ะคือ เพื่อนไปตีมันก็ไปตีอะไรประมาณนั้นแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นทุกคนเปอร์เซ็นต์มันก็แบบแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับต่อไปนะครับความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลเป็นเวลาสอง turn ก็คือแบบเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าตัวของน้องเนี่ย ถูกโจมตีสองครั้งไม่ใช่สอง turn สองครั้งนะผมก็คือโดนตีสองครั้งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะหายครับไอ้ตัวของไอ้ความเสียหายไม่มีผลเนี่ยดีมากๆนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะทำให้ damage ของศัตรูตีเราเข้าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับถึงสองครั้งเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเจอตัวที่มันตีแล้วแบบมันตีทะลุในเรื่องของความเสียหายอันนี้ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้เวลาที่ตัวน้องตุยเนี่ยน้องจะเป็นการฟื้นคืนชีพมาพร้อมกับอมตะเนี่ยสอง turn นะครับแต่ว่าจะทำงานแค่ครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับทีนี้ ตัวของศัตรูนะครับสามคนเมื่อตีขนาบทำงานนะครับความเสียหายจะแรงเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เวทนะครับแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายหนึ่งครั้งนะฮะเอาง่ายๆคือตีแรงตามพลังเวทของเราแล้วก็ตีแรงตามเลือดศัตรูนั่นแหละนะครับประมาณนี้ง่ายๆเลยทีนี้ถ้าตัวของจูริผมว่าถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็น ซี หก เนี่ยคือเก่งมากแต่ว่า อาร์ ดี เจ็ด เค ทำ ซี หก เนี่ยคือยากอยู่เหมือนกันนะเออจริงและที่สำคัญคือ skill น้องอ่ะแค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ซี ศูนย์ ก็คือเฟียวฟ้าวแล้วนั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยตัวละครอย่างจูริเนี่ยครับเขาจะเน้นในเรื่องของการ boost speed ให้ทีมเป็นตัวแบบแบก speed แล้วก็เป็นตัวของการแปะในเรื่องของดับศูนย์ส่วนมากครับผมที่ตัวของจูริจะใส่ก็จะเน้นในเรื่องของค่าความเร็วแล้วก็เป็นในเรื่องของการแบบผลเข้าเป้าแบบนี้อ่าหรือพูดง่ายๆคือค่าแม่นยำนั่นแหละนะครับอ่ะสมมติให้ดู ทำไมตัวละครอย่างจูริต้องมีผลเข้าเป้าด้วยพี่วันนะครับคือจูริเนี่ยจะใช้งานเยอะมากๆนะผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวของน้องเนี่ยมันสามารถที่จะแปะในเรื่องของดับศูนย์ได้ถ้าแปะดับศูนย์ติดแล้วแถโอหรือแบบคลายได้ตีคือฝั่งตรงข้ามไปเลยนะครับตรงคือมันมันแรงชนิดนั้นนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับแบบตัวของจูริหน้าที่คือมีการแปะสถานะเป็นตัวป่วนนั่นแหละนะครับดังนั้นถ้าเป็นสองออฟนี้ผมแนะนำเป็นในเรื่องของการแบบเอ่อทำ speed ไวแล้วก็ผลเข้าเป้าเยอะๆมันช่วยได้จริงๆทีนี้นะครับสังเกตว่าผมเห็นใส่จุดอ่อนด้วยนะครับอันนี้เป็นช่วงในการเดบิวต์ของผมเองนะฮะคือผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย rank พี วี พี อ่ะมันรู้สึกว่ามันเริ่มเจอบล็อกเยอะเนาะแล้วเราตีไม่ค่อยเข้าผมไม่ค่อยชอบผมก็เลยลองเดบิวต์ตัวของจูริเนี่ยเป็นตัวของการแปะจุดอ่อนดูแต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะคือเราตีเข้ามันจริงทุกคนแต่ว่ามันมันติดอยู่แค่นิดเดียวครับคือเราทำ damage ไม่ได้แรงพอดังนั้นตัวของจุดจุดอ่อนผมมองว่าไม่ควรที่จะเป็นออฟหลักควรที่จะเป็นออฟรองมากกว่าอันนี้ทดลองส่วนตัวนะเผื่อใครที่แบบอยากจะลองทดลองสายแบบจุดอ่อนดูอันนี้ผมมองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็จะเน้นไปทางผลเข้าเป้าสองเลยแล้วก็แบบออฟรองเป็นจุดอ่อนแบบเนี้ยน่าจะดูดีกว่าไม่ควรที่จะเป็นออฟหลักนะครับเพราะมันเสีย stat เยอะเกินไปนะครับอ่ะอันนี้เป็นผลเข้าเป้านะครับแล้วก็เน้น speed เนาะต่อไปจูริเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้ใส่เป็นต้านทานตัวอย่างอืมอยากให้ใส่เป็นอย่างเงี้ยต้านทานผลแล้วก็ speed นี่ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับคือต้องอธิบายอย่างนี้กันว่าตัวของจูริเองอ่ะมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่ชอบการแปะ ซี ซี ไม่ชอบการแปะสถานะอย่างเช่นแช่แข็งเอ่ออย่างเช่น stun อะไรต่างๆเอามาพาดเนี่ยมันไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่าตัวน้องต้องได้เล่นนะครับตัวน้องต้องได้แปะสถานะนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้เปิดก่อนก็เถอะแต่บางครั้งครับผมเราแปะสถานะไม่ติด เอ ไอ มันซิเดืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวของแบบเสีย turn ไปที่ฟรีๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวของจูริอ่ะเน้นไปทางแบบสึกเอ่อแบบต้านทานร้อยไปเลยจะดีกว่านะต้านทานร้อยบวก speed ไวๆแต่ว่าปัจจุบันนะผมไม่ได้ทำของแนว feeling แบบนั้นไงก็เลยเน้นไปทาง เอ ที เค แล้วก็ speed แทนนั่นเองครับแต่ถ้าจะอยากได้จริงก็จะเป็นผลเข้าเป้าสองนะผลเข้าเป้าสองแล้วก็เป็นต้านทานนั่นเองครับแบบอยากให้มันแบบมีความลับลับตีนหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่จะให้ตัวของจูริเนี่ยยืนพื้นที่ speed เพราะว่าเป็นตัวที่มีหน้าที่คือแปะสถานะแล้วก็เป็นตัวที่ป่วนๆก็จะเร็วต้องเร็วต้องถึกแล้วก็ต้องแปะสถานะให้ติดนั่นเองครับตัวละครอย่างจูริเนาะทีนี้ตัวของแหวนละกันเนาะแหวนที่ผมมองว่ามันดีมากๆนะครับก็คือแหวนอำนาจอย่างที่แทโอใส่นี่แหละนะครับแหวนนี่คือ โอ พี มากนะทุกคนนะสำหรับตัวของจูริเพราะว่า หลังจากที่อำนาจทำงาน มันจะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวของน้องเนี่ยหรือแบบให้กับตัวที่คนที่ใส่เนี่ยโล่เนี่ยจะหนาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีสอง turn ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหลายคนอาจจะบอกว่าไอ้ตัวถ้าจูริเราไม่ได้เล่น damage เนี่ยโล่มันจะไม่หนาใช่ไหมใช่อันนี้ถูกต้อง แต่ว่าตัวอย่างแทโอเล่นได้นะครับแต่จูริเนี่ยสามารถใส่อันนี้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนมันก็ช่วยได้อยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับก็แนะนำนะครับแหวนอำนาจอันนี้เชียร์จากใจจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับตัวของจูริเนาะอืมโฟกัสออฟที่จูริต้องการก็คือผลเข้าเป้าเยอะๆนะครับแบบสัก ห้าสิบหกสิบ ได้จะดีมาก speed นะครับก็เร็วได้ก็ดีนะครับผมประมาณนั้นทีนี้การเล่นของจูริเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเจอเยอะมากนะ เอาง่ายกดไปสิบปีผมเจอจูริประมาณ สามสี่ ปีได้เลยขนาด rank ผมแบบ low low นะไม่ได้สูงเวอร์มากนะผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามากด rank กันว่าเราเจอจูริมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จูรินะครับ pattern ในเรื่องของการออก skill ผมจะให้ตัวมันออกเป็นตัวแรกในการแปะดับศูนย์ก็คือ skill บนนะครับผมอ่ะ skill บนแปะดับศูนย์และแทโอฟันนั่นเองครับอ่ะหน้าที่ของมันมีแค่นี้นะครับอืม แล้วก็ตายตายไปซะจูริอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะหน้าที่ของจูริมีผมให้ scope ประมาณนี้ โอเค นี่แปะแบบนี้ครับ ตั้มนะครับเนี่ยเห็นไหมแปะดับศูนย์ไม่ติดเพราะว่าเราแบบเหมือนเนี่ยแปะดับศูนย์ตัวของแบบคลายไม่ติดเพราะว่าตัวของเราผลเข้าเป้ามันน้อยมากนั่นเองนะครับอืมอันนี้แทโอฟัน ถ้าฟันตายก็คือตายไปเลยครับอ่าไม่ตายนะผม โอเคอันนี้อ่าตัวของคารุระตายครับมันจะล้างให้เพื่อนนะครับอันนี้อย่างที่พูดไปครับผลเข้าเป้าเราน้อยมากแล้วก็ถ้าแปะไม่ติดมันส่งผลเยอะกับเกมมากๆจริงนะครับอืมอย่างเงี้ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับว่าถ้าแปะตัวของคารุระติดคือจบไปนานแล้วครับอ่าแต่อันนี้คือแปะไม่ติดก็คือเหงาเลยนั่นเองครับ อันนี้ลิงก์นะครับ มา เมฆฝนเอ๋ยตั้มโอเคเอามาพลาดไปหนึ่งตัวครับ โอเคอันนี้จูลี่ตีครับแต่ว่าตี stun โอ้โหแต่ว่าแทโอเราก็ตายเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ รอบอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า pattern การออก skill ของเรามันดีนะแต่ว่าตัวของการแปะสถานะมันไม่ดีอย่างนั้นอะที่ผมพูดเลยว่าตัวจูลี่จำเป็นต้องมีตัวของผลเข้าเป้าโคตรๆนะครับอ่าประมาณนั้นละกันนะครับแปะไม่ติดที่เนี่ยส่งผลกับภาพรวมเกมเยอะมากนะผมอ่าประมาณนั้น อันนี้ก็ จี จี ครับแพ้แล้วนะครับแต่ว่าตามนั้นแหละฮะ ต้องเล่นต้องให้ไอเล่นจนกว่าจะจบนะครับผมเพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหน คือตัวของคางุระเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าถ้าเราแปะถ้าเราแปะตัวของดับศูนย์คางุระติดคือเกมเราจะเปลี่ยนไปง่ายมากเพราะว่าทุกคนอ่ะจะเล่น pattern เป็นพวกคางุระกันซะเยอะยกเว้นแต่ rank สูงๆ rank สูงๆผมไม่รู้ rank แบบบนๆผมไม่ทราบผมจะรู้อยู่ที่ประมาณสักแถวๆห้าพันห้าร้อยจนถึงห้าพันเก้าร้อยประมาณเนี้ยเขาจะเล่น scope คล้ายๆกัน นะครับอันนี้แปะเห็นไหมนี่แปะดับศูนย์ไปขอแค่ติดคางุระคือจบครับเพราะคางุระส่วนมากเขาเล่นแบบบางอยู่แล้วครับไม่ไม่ได้เล่นแบบถึกอะคางุระส่วนมากบางอยู่แล้วครับอ่าประมาณนั้น อันนี้แฮโอได้ฟันปั้งเห็นไหมถ้าติดดับศูนย์ครับคางุระจะตายไปเลยครับแล้วก็ติดเครื่องหมายดับศูนย์พร้อมกับตัวของยูชินอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าดีมากๆนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้ปิดดับศูนย์หมดทุกตัวเลยนะครับถ้าตัวของแทโอได้ฟันคือจบนะครับทุกคนนะเออ ถ้าแทโอได้ฟันคือจบนะครับอืมแต่ว่าแทโอตอนนี้นอนนอนนาไปแล้ว ตอนนี้แทโอนานไปนอนนาไปแล้วครับอ่ะอมตะตอนนี้เออดับศูนย์อยู่ที่ตัวของแบบ เอ้าตัวของน้องตายว่ะแทโอตาย มีตัวขอชื่อว่าอะไรยอนฮีอ่ะยอนฮีแปะติดอยู่นะครับ อันนี้โดนถอน buff ตายเลยนะครับอ่ะประมาณนี้คือถ้าแปะดับศูนย์ติดแล้วเมื่อกี้ damage ของเราเนี่ยแรงพอนะครับมันจะปิด damage ได้อย่างของวันเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อนๆการที่จะเปิดหาแทโอให้มันเป็น ซี หก เนี่ยยากมากนะผมจริงๆบอกก่อนว่ายากจริงทุกอย่างผม all in ที่การฟาร์มเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยการที่ทำแทโอ C สูงยากครับยากจริงๆนะครับถ้าทำได้เนี่ยผมว่า น่าจะลั่นกว่านี้เยอะนะครับอันนี้คือ กำลังซับไม่มีนะผมเน้นแบบกำลังกำลังฟาร์มนะผมอ่ะทีนี้จะสังเกตนะครับว่ามันแปะไม่ติดอีกแล้วนะครับอ่ะติดพายพายตายไปเลยครับผมแต่ว่าตัวของคางุระเนี่ยมันแปะไม่ติดเลยนะครับอืมนี่เห็นไหม ส่งผลเยอะนะครับการแปะไม่ติดทีเนี่ยส่งผลเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยไอตัวของผลเข้าเป้าเนี่ยบังคับมีนะครับทุกคนใช้คำว่าบังคับมีเลยดีกว่านะครับอ่ะ ประมาณนั้น บังคับมีอย่างแย่ๆนะผมอย่างแย่ๆผมห้าสิบ อ่าแต่ว่าสำหรับผมอ่ะผมทำประมาณสักแปดสิบนะครับกำลังสวย อืม โอเค แทโอหูแทโอฟันแบบสวยมาก เอ ไอ โคตรดี โอเคตีครับเหลือแค่คางุระแดนอ่ะมันโอ้โหเรียบร้อย แล้วพี่แกฟัน skill นี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้จริงๆถ้ากดคางุระแดนก็จบแล้วโอ เอ ไอ เก่งมาก โอเค โอเคเราชนะเพราะคางุระแดนแล้ว speed เราก็เร็วอยู่นะโอเคเกือบแพ้นะทุกคนเมื่อกี้ทำไปเล่นไปนะ อ่าพยายามขึ้นอีกหน่อยก็แล้วกันเรื่อสู เล่นไปเรื่อยๆครับผมอ่ะนี่นี่คือข้อดีของจูริเลยนะครับถ้าแปะดับศูนย์ติดคือจบนะฮะแต่ถ้าแปะไม่ติดก็ จี จี Sport นะครับอืม นี่แปะปั้งโอเค อันนี้แปะดับศูนย์ติดตัวหลังนะครับผมก็คือตัวของ แทโอนะครับผมอ่ะใช่ปะแทโอปิดดับศูนย์นะครับแต่ถ้า ตีไม่ตายก็จบอยู่ดีครับอ่ะถ้าตีอ่ะแต่ส่งแทโอบล็อกไปนะครับผมอ่ะ แล้วก็ตรงคางูระล้างครับเห็นไหมอย่างนี้เป็นต้น ก็นั่นแหละครับผมคือความสามารถของผลเข้าเป้านะฮะเออ แต่โอฟันครับจึ๊ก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  โอเคอันนี้ตายไปนะครับ แต่ว่าตัวของพี่แกมีเกิดหมดเลยนะครับอ่าประมาณนั้น แล้วก็คายเซตดอกครับปึ้งแต่โอเราตายครับกลับมาเกิดใหม่พร้อมรี skill ครับ แต่จะได้ฟันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคฟารุฮาไลทรายไว้ก่อนเลยเพื่อน โอเค ยูชินตอนนี้โดนซีซีไปอยู่นะครับ ตั้ม แล้วแทโอฟันอันนี้จบนะครับแทโอเขาฟันสวยมากครับ เล่นดีเล่นดีเล่นดี เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่คือความสามารถของจูรินะครับ ทุกคนแต่ก็อย่างที่พูดครับของผมยังไม่ได้ดีที่สุดนะฮะเพราะว่าผมจูน speed หนักมาก เดี๋ยวค่อยไปแก้ของเอานะครับ เพราะว่าเงินหมดนะฮะ <laughs> คือจะเรียกยังไงดีอ่ะมันเป็นตัวที่ทำของยากนะเออมันมันต้องใช้ speed สูงเนาะเออมันทำของยากอยู่พอสมควรนี่ speed เดี๋ยวลองไปตี speed ดูป่ะเออ ลองตี speed ดูอุ้ยอันนี้สวยนะ speed แปดอุ้ย speed แปดผมไม่ชอบอ่ะผมอยากได้แบบอย่างแย่ๆคือสิบสองอ่ะเอออย่าง speed แบบระดับคือสิบสองครับไปลองดูกันนะครับ
เข้ามาสิ เข้ามาเลย
เข้ามาสี่เข้ามาเลยนะครับคำว่าอัปเดตโอเคแล้วก็ไปตัวของกายภาพนะครับอ่ะกายเออแบบเวทนะครับเพราะว่าเออจูริเป็นตัวละครเวทเนาะแล้วก็ใส่เป็นตัวของผลเข้าเป้าครับ speed ครับติ๊กแบบนี้นะครับ ติ๊ก speed แบบนี้แล้วก็ติ๊ก speed แบบนี้ครับอ่ะดูนะครับของเราตีไปคร่าวๆแล้วนะครับเห็นไหมตีไปคร่าวๆแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันยังไม่มันยังไม่ดีพอนะครับอ่ะยังไม่ดีพอ ผมอยากได้สิบสองนะครับอันไหนที่มันมีความแบบใกล้เคียงกับสิบสองได้ผมจะตีอันนั้นนะครับอ่ะลองดู เอาสักบวกสิบสองจริงๆไม่อยากให้ทำแบบนี้ครับผมอ่ะอันนี้ลุ้นนะครับอันนี้แปดนะครับเห็นไหมแล้วก็บวกสิบห้าไม่แน่ใจว่าเงินพอหรือเปล่านะครับ
ลองดูกันสักตั้ง
พอวะ
แล้วว่าต้องสำเร็จ
โอเคมาทีนี้มาดู speed กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับติ๊กตรงนี้ออก ติ๊กคำว่าซ่อนออกปุ๊บผมอยากรู้ว่า speed เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้ speed ได้น้อยว่ะ จริง speed เราได้น้อยเกินไปเนี่ยอันนี้สิบสองโอเคถือว่าถือว่าใช้ได้ถ้า speed สิบสองขึ้นโอเคถือว่า success วันนี้ผมได้ของมาใช้ละแต่ถ้า speed ต่ำกว่าสิบสองผมมองว่าไม่ค่อย work ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับอ่ะ อันนี้จุดอ่อนเอาออกไปนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของผลเข้าเป้าแล้วก็ speed แบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เป็น speed อันนี้คือสวยนะ ผลเข้าเป้าวานิซ่าวานิซ่าเอาออกไป โอเคแล้วก็อันนี้เป็นตัวของผลเข้าเป้าผลเข้าเป้าสองครับเห็นไหมใช้ได้นะครับแล้วก็วานิซ่าใส่
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป ฉันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
วานิซ่าใส่ แล้วก็ใส่ไป วานิซ่าอุ้ย speed มันค่อนข้างกึ่มไปว่ะ แล้วก็วานิซ่าวานิซ่าเป็นอะไรก็ได้ครับเน้น speed ไวๆวานิซ่าเป็นจุดอ่อนก็ได้ speed สิบหกอ่ะแบกแบก speed หน่อยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครอย่างจูริถ้าเป็นไปได้ครับควรมีผลเข้าเป้าอย่างเงี้ยสองอันอย่างเงี้ยสวยเลยเพราะว่าผลเข้าเป้ามันจะเยอะนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แปะติดด้วยทำให้แบบเราเล่นอะไรได้หลายอย่างง่ายขึ้นอ่ะมาลองดูกันนะครับ มาลองดูกันเลย ขอแค่แปะติดคือทุกอย่างจบอะถ้าแปะไม่ติดก็คือ จี จี Sport นะครับหลายครั้งหลายคราวมากที่แปะไม่ติดนะครับผมอ่ะ โอเคอันนี้เราออกก่อนอยู่แล้วครับ speed เราไวมาก อ่าทุกคนครับเห็นอะไรไหมครับว่าสะอาดเอี่ยมนะฮะ <laughs> แต่มันลงแค่ตัวของคลายกับคางูระเอาง่ายๆขอแค่ติดคางูระผม happy หมดจริงเพราะว่าคางูระถ้ามันตายมันจะไม่สามารถล้างสถานะตัวที่เป็นเป็นกายภาพได้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งค่อนข้างชอบนะครับส่วนตัวผมชอบมาก โอเค แต่นี้แทโอเหลือฟันโอเคสวยครับแทโอ ถ้าฟันคายตายได้คือจบนะครับเพราะว่าคายติดดับศูนย์อยู่ โอเคตีอันนี้ตีขนาบนะครับผมอ่ะตีประมาณนี้แต่ว่าพี่คายดึงโซ่มาแบบนี้สวยครับขจัด buff เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าขจัด buff นะครับ อันนี้รี skill ไปเปล่าโอเครี skill ไปสวยงามแต่รีรีโคไม่ติดนะ โอเคโคได้บึ้มบั้มไหม
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้
อ่า เป๊ะปังอลังเวอร์เลย ซีซีไหมโอเค เอามันซะแต่ว่าซีซีติดคายก็ถือว่าไม่แย่ แต่ว่าโดน damage ตายครับผมโดน damage โคตายเลยเมื่อกี้ขนาดผลเข้าเป้าเราเยอะนะทุกคน <laughs> ผลเข้าเป้าเราเยอะนะเว้ยทุกคนโดน damage ดักเลยอะเมื่อกี้แปะไม่ติดนะครับถ้าแปะติดคือดีเมื่อกี้แปะติดสองตัวก็คือคางุระแล้วก็จะเป็นตัวของแบบเอ่อคายนั่นเองครับ แปะปั๊บอ่าโอเคอันนี้ติด ติดเยอะอยู่อันนี้ติดเยอะติดสามตัวนะครับเนี่ยเห็นไหมความสำคัญมันคือตรงนี้นะครับ ปังเมฆฝนเอ๋ยแต่แทโอเราได้ฟันนะครับ ซ้ำถ้าฟันตายคือจบโอ้แต่แทโอคือแบบมีโล่กันมีโล่กัน damage นะครับอ่า ของล้าตายครับล้างสถานะฟืบออกโอเค แหวนอำนาจเก้งครับแต่ว่าแทโอกูตายอยู่ดีแล้วแทโอได้ฟันอีกรอบนึงซ้ำหายไปเลยครับนี่เห็นไหมเจอติดดับศูนย์หมดครับติดคายติดดับศูนย์อ่าไอรีนติดดับศูนย์นะครับแล้วก็จะเป็นแทโอติดดับศูนย์ครับเจอสามตัวติดดับศูนย์คือจบเลยครับเห็นไหม นี่คือความสามารถพิเศษของดับศูนย์นั่นเองครับอ่าก็เลยบอกว่าการที่มีผลเข้าเป้าเยอะเนี่ยช่วยได้จริงๆนะครับอืม ช่วยได้จริงๆนะครับ โอเคอันนี้ตีไปตีสวยครับ อีกทีนึง ตึมสวยครับประมาณนี้นี่ถ้าเราแปะดับศูนย์ติดก็จะเป็น feeling ประมาณนี้แหละครับใครที่มีจูรี่นะครับแนะนำจริงๆนะครับว่าพยายามทำเซตนี้จะดีมากครับแต่ว่าถ้าแปะติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นแหละว่าเราทำบุญมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะจุ๊บๆ